Are you ready?
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับพวกเราหนีเมียมาเลียคลัชนะครับซึ่งในวันนี้นะครับพวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันนั้น ก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามและรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับเราก็ได้ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้านะครับเพื่อที่จะไปลองชิมอาหารร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆ biker ท่านหนึ่งนะครับแนะนำมาว่าร้านอาหารร้านนี้เป็นร้านอาหารอีสานที่อร่อยมากนะครับพวกเราก็เลยจะไปลองชิมดูนะครับว่าอาหารร้านนี้จะอร่อยขนาดไหนนะครับแต่ก่อนที่จะเดินทางถึงนั้นเราก็ได้แวะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับเราก็มุ่งหน้าสู่เป้าหมายของเรานั่นก็คือร้านสุขใจแลนด์นะครับเป็นร้านอาหารอีสานที่มีเพื่อนๆ biker แนะนำบอกว่าอาหารอีสานร้านนี้อร่อยมากนะครับพวกเราหนีเมียมาเลียคลัชนะครับก็เลยมาลองชิมดูว่าอาหารที่นี่จะอร่อยเหมือนที่เพื่อนๆ biker แนะนำมาหรือเปล่านะครับและรสชาติจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพวกเราจะรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่าอาหารที่นี่อร่อยขนาดไหนและบรรยากาศน่านั่งขนาดไหนนะครับส่วนการเดินทางมาที่นี่นะครับก็เดินทางออกจากตัวเมืองขอนแก่นนะครับมาทางชุมแพนะครับประมาณสักยี่สิบกิโลได้นะครับอยู่ที่แถวแถวบ้านฝางนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับต้องการที่จะมาลองชิมแบบพวกเรานะครับก็สามารถ search ใน Google Map ได้นะครับ search ว่าสุขใจแลนด์นะครับรับรองว่า Google Map พาเพื่อนๆมาถึงเป้าหมายได้อย่างถูกต้องแน่นอนละครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมบรรยากาศในร้านนะครับพวกเราก็ได้ทำการจอดรถก่อนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะพาเพื่อนๆ biker ทุกท่านไปรับชมบรรยากาศภายในร้านแล้วครับ
สุขใจแลนด์ครับ
อันนี้ใกล้ๆวะ
หลังจากที่เราได้เข้ามาในร้านนะครับ ก็จะมีน้องๆพนักงานต้อนรับนะครับ เข้ามาต้อนรับเรานะครับ เพื่อที่จะนำเราเข้าไปสู่ซุ้มเพื่อนั่งรับประทานอาหารนะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศในร้านนะครับ เป็นธรรมชาติมากนะครับ และก็ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ เหมาะแก่การรับประทานอาหารนะครับ
วันนี้หนักหกสิบโลเดินแม่งไม่กลัวเลย
ไม่ได้รู้สึกร้อนแต่อย่างใดนะครับ เพื่อนๆไบเกอร์ท่านใดนะครับ ชอบบรรยากาศประมาณนี้นะครับ แนวแบบธรรมชาติธรรมชาติร่มรื่นร่มรื่นแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมารับประทานอาหารได้ที่นี่นะครับ ส่วนในเรื่องของอาหาร เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีละครับ ว่าอาหารรสชาติจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ในตอนนี้ให้เพื่อนๆรับชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับ
นี่เมนูแรกนะครับ ที่สุขใจแลนด์ เราสั่งมาจะเป็นมันจะเป็นชุดนะครับ ก็คือมีนึ่งไก่หนึ่งตัว มีน้ำจิ้มมีผัก แล้วก็มีส้มตำมาให้ด้วย แล้วตัวนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็เลยรู้แล้ว
อะไรครับ
รู้แล้วปูครับ
อ๋อ
อ๋อปู
<laughs>
นี่ครับ
อ่ะ
อุ้ย
เอา
อ๋อ
อันนี้
ตกลาคัดลาก
ก็จะมีเป็นสี่กระดองนะครับ แล้วก็จะมีน้ำปลามาให้ ก็ก่อนกินก็หยอดน้ำปลานิดนึง อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียว นี่นะครับ สองเมนูมาก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่แจไรเดอร์จะเป็นคนรีวิว ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยครับ พี่แจไรเดอร์จะรีวิว นี่ส้มตำ คือหนึ่งเซตของส้มตำ เอ้ยหนึ่งเซตของไก่นึ่งนะครับ จะมีส้มตำมาด้วยนะครับ ไก่นี้นึ่งมาเป็นตัวนะครับ นี่ อย่างนี้เลยนะครับ พี่แจเอาน่องไปก่อน น่องหนึ่ง
มาเลยครับ พี่น้อง พี่น้องเอ้ยมาเลยครับพี่น้อง
นี่ครับ ก็แบบที่นี่จะใช้เป็นขันน้ำอลูมิเนียมนะครับ เราก็วันนี้เรากินน้ำอารมณ์กัน นี่ครับพี่แจรีวิว
ลองดูครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับหมาบก็ให้เป็นไงฮะ
อร่อยครับ
ก็ท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็ชื่นชอบในการกิน นึ่งไก่นะครับ ที่นี่นี่ฮะ เป็นตัวอย่างนี้เลย
เนี่ย
นะครับ
ทานกับส้มตำเนี่ยเข้ากันเลยครับ
พี่แจ้ ใช่ครับ พี่แจ้ ทานไปแล้วนะบอกว่าอร่อยมาก เรา ชี้เป้าให้ที่นี่นะครับ สุขใจแลนด์นะครับ ออกจาก เมืองขอนแก่นนะครับ ไปทางชุมแพ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
นะครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะ ถึงร้านนี้นะครับ เลยบ้านฝาง หรือว่าอยู่ในบ้านฝางวะ เลยบ้านฝางมานิดนึงเนาะแล้วก็ยูเทิร์นกลับนะครับ สุขใจแลนด์นะครับ ท่านใดที่อยากรับประทานอาหารอีสานหรือว่าอาหาร พื้นบ้านนะครับ ที่นี่ บรรยากาศดีมาก confirm นะครับ
มาไม่ถูกถามอากูครับ
อากูเกิล
Google นะครับ
โอเคฮะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตรับประทานก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเมนูอื่นมาเดี๋ยวรีวิวกันต่ออ่ะ พี่แจรีวิวอันนี้หน่อย เอาไปหนึ่งกระดอง
อ่า
นะครับ
ดูนะครับ วิธีการกิน
นี่ครับวิธีการกินครับ
รู้แล้วปู่
อะไรฮะ
อ๋อ ปู่
ตักน้ำปลาใส่ครับ แล้วก็ตักโซบ
อืม
เป็นไงครับ
มันกุ้ง
เค็มไหม
อุ้ย มันปู
อืม
อร่อยครับ อร่อย
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรา มีเมนูมาเพิ่ม เดี๋ยวเราจะรีวิวอีกนะครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่พวกเราสั่งนี่ก็คือ หมกหน่อไม้ใส่หมูนะครับ บอกเลยว่า prop ที่เขาจัดมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าภาชนะที่ใส่นะครับ ก็จะเป็นเหมือน เข่งปลาทูนะครับ แล้วก็รองด้วย ใบตองนะครับ บอกได้เลยว่า ร้านเนี้ย ดีมากนะครับ ในเรื่องของการจัด prop แต่งจานหรือว่ารสชาติของอาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิม นะครับว่า ไอ้เจ้า หมกหน่อไม้ใส่หมูนี่จะรสชาติเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลองชิม นะครับ สุดยอดครับที่นี่เลย ใจแลนด์ครับ รสชาติแบบ คือถ้าใครคนเป็นคนอีสานจะเข้าใจ รสชาติของอาหารอีสานหรือว่าอาหารพื้นบ้านนะครับ ซึ่งที่นี่เขาทำออกมาได้ ได้ตรงคอนเซ็ปต์มากนะครับสำหรับอาหารอีสานนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบในอาหารอีสานหรือว่าอาหารพื้นบ้านก็เชิญที่นี่ได้นะครับสุขใจแลนด์ครับ confirm
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะครับ
อีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่เราสั่งนั่นก็คือ แกงอ่อมเนื้อครับ ดูครับ มานี่เนื้อนี่จะเป็น เขาใช้เป็นเสือเนื้อเสือร้องไห้นะครับนี่ฮะ มีน้ำจิ้มมาให้นะครับ ว่าน่ากิน สุขใจแลนด์
หลังจากที่เรารับประทานอาหารที่สุขใจแลนด์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเดินทางกลับนะครับ แต่ตอนที่เราเดินทางกลับนะครับ เราจะใช้เส้นทางกลับทางเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เพื่อที่จะไปชมบรรยากาศสวยๆบริเวณริมเขื่อนนะครับ เส้นทางที่เดินทางจากบ้านฝางนะครับ เข้าไปยังเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ จะสวยงามขนาดไหนนั้นไปชมกันเลยครับ ซึ่งตอนแรกผมคุยกับพี่แจ้นะครับว่าเราจะแวะกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองก่อนนะครับ แต่เนื่องจากว่านะครับนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ เราจึงเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ ย้ายไปที่หาดโนนทันกัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่หาดโนนทันนั้นจะสวยงามขนาดไหน จะสวยสู้อุทยานน้ำพองได้หรือไม่ไปชมกันเลยครับ แล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงหาดโนนทันนะครับ ซึ่งอยู่ภายในเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าบรรยากาศตอนช่วงที่ผมกับพี่แจ้มาถึงเนี่ยไม่มีแดดเลยนะครับ บอกได้คำเดียวว่าบรรยากาศสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆนะครับ บริเวณริมน้ำบริเวณหาดนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไปชมกันเลยครับ แล้วเราสองคนนะครับก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณหาดโนนทันริมเขื่อนอุบลรัตน์แล้วครับไปดูบรรยากาศกันเลยครับว่าจะสวยงามขนาดไหน ต้องบอกตรงๆนะครับว่าบรรยากาศในตอนนี้นะครับที่พวกเราเดินทางมาถึงนะครับประมาณ สิบห้านาฬิกาโดยประมาณนะครับแต่บรรยากาศดีมากนะครับซึ่งไม่มีแดดเลยนะครับแล้วอากาศก็เย็นสบายดีนะครับบวกกับลมที่ตีเข้ามาจากเขื่อนนะครับก็ดูบรรยากาศครับนี่ฮะสวยงามไปหมดเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็ มาถึงบริเวณหาดโนนทันนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ก็ หลังจากที่มาถึงนะครับสิ่งที่ผม สะดุดตาแล้วก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะก็คือเจ้านี่ ขาวเต็มไปหมดเลยครับ ก็คือจริงๆแล้วเนาะ นักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวกันเนี่ย นะครับทุกๆท่านนะครับ ดูฮะ คือหลังจากที่ท่านแบบ มาใช้สถานที่เขาแล้วเนี่ยเนาะ จริงๆแล้วมันมันควร มันควรที่จะเก็บอ่ะมันควรที่จะแบบ ช่วยกันเก็บนะครับกลับขึ้นรถไปนะครับคนละไม้คนละมือนะครับ นะครับ เอาแค่สิ่งที่ท่านนำมารับประทานนะครับสิ่งที่ท่านนำมาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทิ้งแบบให้ขาวเกลื่อนแบบนี้ผมมา ผมมาถึงแล้วผมรู้สึกว่าสถานที่มันสวยมากนะครับถ้าเกิดว่า ไม่มีอ่ะ เนี่ย เศษขยะถุงพลาสติกเนี่ย ดูฮะขาวเต็มไปหมดเลย นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะก็อยากจะนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับผ่านช่อง หนีเมียมาเลียคลัชนะครับว่า นักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเพื่อนๆหรือว่า biker ทุกๆท่านนะครับที่มีโอกาสได้มาเที่ยวบริเวณหาดโนนทันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มาด้วยรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ามาด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ คือถ้า
ใช้สถานที่เขาเสร็จแล้วนะครับ ผม นะครับรบกวน นะครับให้ทุกๆท่านนะครับ เก็บ ขึ้นรถนะครับ กลับ ไปทิ้งข้างนอกนะครับ ข้างนอกน่าจะมีถังขยะเยอะแยะนะครับ นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะครับ ที่มาเที่ยวหาดโนนทันนะครับ ก็ในเมื่อท่าน นะครับนำ อุปกรณ์ การ ประกอบอาหารหรือว่าอุปกรณ์การตั้งแคมป์ทั้งหลายนะครับ มาแล้วนะครับ ก็ หลังจากที่ท่านกลับนะครับ ก็รบกวนเก็บกลับไปด้วยนะครับ ผม ขอบคุณมากครับ หลังจากที่เสร็จภารกิจนะครับ เราก็ได้เดินทางกลับบ้านนะครับ แต่ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ เราก็ไม่ลืมที่จะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ มาให้กับเพื่อนๆ biker ได้รับชมกันทุกๆท่านนะครับสำหรับทริปหน้านะครับ เราจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกด subscribe กดหัวใจ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานของพวกเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ